พอดีระหว่างทำงานไปนะคะ ก็มีเรื่องเล่า คือเมื่อวาน เมื่อวานกุ้งไปร้านอ่า Shoppers เนาะ Shoppers มันก็จะเป็นคล้ายๆร้านแบบ คล้ายๆ pharmacy คล้ายๆอ่าร้านที่ขายพวกยาพวกน้ำหอม พวกเวชภัณฑ์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วกุ้งก็ได้ซื้ออันนี้มาเนาะ ซื้ออันนี้มาสองอัน แล้วก็อ่าเจลล้างมือ แล้วก็แบบเป็นขวดปั๊ม แล้วทีเนี้ยกุ้งก็ใส่กระเป๋าไว้แหละ เราไม่ได้ดูไม่ได้อะไร คือเห็นมันเป็นเจลแอลกอฮอล์เราก็ซื้อมาเลย แล้วทีเนี้ยปกติเนี่ยชีวิตประจำวันของกุ้งนะคะ กุ้งไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลยเนาะ อย่างงานหรือว่าอะไรทุกอย่างที่อยู่รอบตัวกุ้งเนี่ย Yes, thank you.
You can't see my smile.
<laughs> อืมคือในชีวิตประจำวันกุ้งอะไม่ไม่ได้มีภาษาไทยที่อยู่ในชีวิตประจำวันนอกจาก Facebook แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เจอภาษาไทยเลยเนาะ แล้วทีเนี้ยกุ้งก็จะค่อนข้างที่จะแบบชินกับการใช้ภาษาอังกฤษในการซื้อของหรือว่าเห็นสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วพอดีว่าเมื่อกี้กุ้งจะจับเจลล้างมือมาล้าง แล้วสะดุดตรงนี้ค่ะ สะดุด เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย แล้วกุ้งก็เลยแบบ เออ แล้วก็มานั่งอ่านข้างหลัง อ้าว มันเป็นภาษาไทย คือ คือสะดุดมาก เอาจริงๆ แล้วทีนี้กุ้งก็แบบ ทำไมมันมีของภาษาไทยขายอยู่แบบว่า คือ คือไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยนะคะ หมายความว่า อ่า พวกไอ้อย่างเงี้ย พวกสิ่งที่มันเป็นของแบบเนี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นภาษาไทยเท่าไหร่ การที่กุ้งเจอแอลกอฮอล์แล้วมันเป็นภาษาไทยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เขานำเข้าจากเมืองไทยเว้ย คือเป็นอะไรที่แบบว่าสะดุดตาเรามากเวลาเราไปเจออะไรที่มัน เนี่ย อย่างเงี้ย กุ้งเลยบอกว่า เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าเชิงขำ ตกใจเหมือนกันที่แอบเจอแล้วเป็นแบบ เออ เขานำเข้าจากเมืองไทยเหรอ อะไรเงี้ย เออ ไม่ได้สังเกต ตอนแรกกุ้งไม่ได้สังเกตตอนกุ้งซื้อมานะคะ อืม ของไทยนะคะ ดังไกลทั่วโลกจริงๆ หอมด้วย